สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราจะมาดูที่หน้า 45 นะครับเรื่อง ยีนและโครโมโซมนะครับซึ่งต่อจากบทที่แล้วนะครับเรื่อง การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นตอนที่เมนเดลทำการศึกษานะครับทำการศึกษาเรื่องถั่วลันเตานะครับเขาก็ยังเรียก สารที่ส่งทอดผ่านไปสู่รุ่นลูกนะครับเรียกว่า factor ใช่ไหมครับแต่หลังจากนั้นนะครับนักวิทยาศาสตร์ก็เปลี่ยนจากคำว่า factor เป็นคำว่า ยีนนะครับซึ่งยีนนี่แหละครับคือเป็นตัวแปรสำคัญในการถ่ายทอดลักษณะพันธุกรรมที่สำคัญของสิ่งมีชีวิตนะครับ ทีนี้ในบทนี้นะครับเราก็จะมาศึกษาในเชิงลึกมากขึ้นนะครับว่า ยีนนะครับมีโครงสร้างยังไงมีลักษณะอย่างไรนะครับและทำงานยังไงนะครับและมีการควบคุม ลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตอย่างไรบ้างนะครับ นะครับทีนี้มาดูที่หน้า 46 ครับผม เป็นเรื่องการถ่ายทอดยีนนะครับและโครโมโซมนะครับ ก่อนหน้านี้ในระดับชั้นม.4 นะครับเราก็ เรียนเรื่อง โครโมโซมนะครับมาแล้วนะครับแล้วก็เรียนเรื่อง การแบ่งเซลล์มาแล้วนะครับ ปกติแล้ว ลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนะครับ จะถูกถ่ายทอดนะครับผ่านทางเซลล์สืบพันธุ์ใช่ไหมครับ โดยก่อนจะมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะครับมันจะมีการแบ่งนะครับแบ่งจำนวนชุดของโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งผ่านกระบวนการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับ ลองทบทวนให้นิดหนึ่งนะครับดูในรูปภาพที่ 16-1 นะครับผม ในนี้เป็นตารางแยกความแตกต่างระหว่างการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสและไมโอซิสถ้ายังจำกันได้นะครับ รูปภาพกอนะครับภาพกอเป็นการแบ่งเซลล์แบบ ไมโตซิสนะครับ concept ง่ายๆเวลาเรานึกถึงการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสนะครับ แบ่งเซลล์แบบไมโตซิสคือเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อ เพิ่มจำนวนนะครับจาก1เซลล์เป็น2เซลล์นะครับโดยเซลล์แม่กับเซลล์ลูกที่เกิดขึ้นมาใหม่นะครับจะมีลักษณะทางพันธุกรรมที่เหมือนกันทุกประการนะครับที่เหมือนกันทุกประการ ก็ประกอบไปด้วยระยะโปรเฟสเมตาเฟสแอนาเฟสเทโลเฟสนะครับจาก1เซลล์กลายเป็น2เซลล์นะครับ อันนี้คือเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อเติบโตทั่วๆไปนะครับแบ่งเซลล์ร่างกายนะครับ แต่มาดู ในภาพที่ภาพขอนะครับภาพขอจะเป็นการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส concept ที่สำคัญของการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนี้คือ 1 เป็นการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะครับเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์ซึ่ง เซลล์สืบพันธุ์ที่ได้มานะครับจะได้เซลล์ลูกเกิดขึ้นมาอยู่4เซลล์นะครับ4เซลล์นะครับ4เซลล์ และจะมีการลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งนะครับลงครึ่งหนึ่งจาก 2n กลายเป็นเหลือเป็น n เดียวนะครับจาก 2n เหลือ n เดียวและที่สำคัญคือเป็นการแบ่งเซลล์เพื่อสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะครับซึ่งภายในเซลล์สืบพันธุ์ก็จะมีสารพันธุกรรมและสารพันธุกรรมตัวนี้จะถูกส่งต่อไปยังรุ่นลูกต่อไปนะครับ ดูภาพดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้าเป็นไมโอซิสนะครับถ้าเป็นไมโอซิส จะแบ่งจาก 2n นะครับ 2n 2n นะครับโครโมโซม2ชุดนะครับ แล้วก็จะมีการลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งนะครับจาก 2n เหลือ n เดียวนะครับ เหลือ n เดียว ซึ่งตรงนี้คือจุดสำคัญใน concept ของการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับแล้วก็จะได้เซลล์ลูกที่เหลือตามมาอีก นะครับตามมาอีก รวมเป็น4เซลล์นะครับ4เซลล์ จะเห็นว่าเซลล์แม่นะครับเซลล์แม่จะมีเซลล์ตั้งต้นนะครับจะมีโครโมโซม 2n ในขณะที่เซลล์ลูก4เซลล์เนี่ยครับที่เกิดขึ้นมาใหม่จะมีโครโมโซมแค่ n เดียวหรือ ต่างกันครึ่งชุดนะครับต่างกันนะครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนี้นะครับทำไมถึงเป็นเช่นนี้เพราะ กระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่จะรักษา สิ่งมีชีวิตให้ยังคงเป็นสปีชีส์เดิมนะครับเพราะว่าถ้า n เดียว n เดียวกับ n เดียวสมมติว่า2ตัวนี้นะครับ n เดียวกับ n เดียวนี้นะครับมารวมกันอีกทีหนึ่ง สุดท้ายแล้วพอรวมกันเซลล์สืบพันธุ์ตัวนี้จะรวมกันกลายเป็น 2n เหมือนเดิมนะครับกลายเป็น2ชุดเหมือนเดิมนะครับแบบนี้ แต่ถ้าไม่มีการลดจำนวนโครโมโซมลงครึ่งหนึ่งผลที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ถ้าสมมติ 2n บวก 2n นะครับสมมุติว่า สิ่งมีชีวิตที่เป็นบรรพบุรุษของเรามีโครโมโซม 2n นะครับ สร้างเซลล์สืบพันธุ์มาที่มีโครโมโซม 2n เช่นเดียวกันนะครับพอรวมกัน เซลล์ลูกที่ได้นะครับ 2n บวก 2n จะกลายเป็น 4n แน่นอนครับโครโมโซมชุดโครโมโซมเพิ่มขึ้น เป็น2เท่านะครับซึ่งมันทำให้มีสารพันธุกรรมที่แตกต่างจาก สิ่งมีชีวิต ต้นกำเนิดหรือว่าบรรพบุรุษของเราพอสมควรนะครับหรืออาจจะเรียกว่าเป็นการกลายพันธุ์ ไปเลยนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับนี่คือกลไกในการ รักษาสิ่งมีชีวิต ให้ยังคงเป็นสปีชีส์เดิมนะครับให้ยังคงเป็นสปีชีส์เดิม ในการแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสนะครับ จำได้ไหมเอ่ยจะมีการเข้าคู่กันของโฮโมโลกัสโครโมโซมนะครับเข้าคู่กันของโฮโมโลกัสโครโมโซม นะครับและ ในตอนนั้นนะครับในตอนนั้น ในสมัยเมนเดลยังไม่รู้ว่า ในเซลล์เนี่ยมีโครโมโซมและภายในโครโมโซมมียีนนะครับและยีนมีรูปร่างลักษณะหน้าตาอย่างไรนะครับ ซึ่ง จะมีนักวิทยาศาสตร์ที่สำคัญนะครับชื่อว่าเฟรดริช มิเชอร์นะครับ เขาเป็นคน ค้นพบนะครับสารพันธุกรรมที่สำคัญนะครับสารพันธุกรรมที่สำคัญซึ่ง ลองดูในรูปในหน้า47นะครับ เขาศึกษาส่วนประกอบนะครับ ส่วนประกอบภายในนิวเคลียสของเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ติดมาจากผ้าพันแผลนะครับแล้วก็สกัดออกมานะครับเอามาย่อยนะครับเอามาย่อยนะครับแล้วก็เอามาย่อยด้วยเอามาย่อยโปรตีนออกนะครับด้วยเอนไซม์เพปซินนะครับ แล้วก็พบว่าเมื่อนำสารนี้มาวิเคราะห์ก็จะพบธาตุไนโตรเจนนะครับธาตุไนโตรเจนแล้วก็ฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบนะครับจึงเรียกสารสกัดนี้ว่าสารนิวคลีอินนะครับแล้วเราก็เปลี่ยนชื่อใหม่นะครับว่าเป็น นิวคลีอิกนะครับกรดนิวคลีอิกนะครับ ทีนี้ ต่อมานะครับมีการค้นพบมีการพัฒนา สีที่เรียกว่าสีฟลุกซีนนะครับสีฟลุกซีนซึ่งสีฟลุกซีนนี้เป็นสีที่สำคัญที่ จะย้อมติด DNA เท่านั้นนะครับจะย้อมติดสี DNA เท่านั้นแล้วก็ให้สีแดงเพราะฉะนั้นถ้าเราย้อมเซลล์โดยทั่วไปนะครับมันก็จะไปติดบริเวณที่มีบริเวณตรงกลางของเซลล์หรือบริเวณนิวเคลียสนั่นเองนะครับ แล้ว ก็สีแดงๆเนี่ยเส้นสีแดงนี้มันก็จะไปอยู่รวมกันบริเวณโครโมโซมเป็นส่วนใหญ่นะครับเขาก็ ตั้งสมมติฐานแล้วก็สังเกตว่า ไอสารพันธุกรรมพวกนี้ มันอยู่บนโครโมโซมหรือเปล่านะ ตามลักษณะอย่างนี้นะครับอันนี้คือข้อสมมติฐานในช่วงแรกเริ่มนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนี้ครับแต่ก่อนคือ นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่นะครับเขามีความเชื่อว่า สารพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนั้น อยู่บนโปรตีนนั่นเองเพราะว่าโปรตีน ค่อนข้างเป็นสารพันธุกรรมค่อนข้างเป็นสารชีวโมเลกุลที่มีความซับซ้อนมีโมเลกุลขนาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเขาจึงเชื่อว่า น่าจะ เป็นตัวที่กำหนดลักษณะทางพันธุกรรมต่างๆของสิ่งมีชีวิตได้นะครับ ทีนี้มาดูการทดลองที่สำคัญนะครับการทดลองที่สำคัญ เป็นการทดลองในหนูนะครับเป็นการทดลองที่มีชื่อเสียงมากนะครับ เป็นการทดลองของเฟรเดริก กริฟฟินนะครับ เป็นแพทย์ชาวอังกฤษนะครับเขาสกัดแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรคปอดบวมมานะครับซึ่งมีอยู่2สายพันธุ์นะครับเป็นสายพันธุ์ชนิด R นะครับชนิด R R ย่อมาจาก rough นะครับที่แปลว่า ผิวหยาบหรือขรุขระนะครับ แล้วก็สายพันธุ์ S นะครับสายพันธุ์ S นะครับซึ่งสายพันธุ์ S นี้ก็คือมีลักษณะผิวเรียบนะครับเพราะว่า มีสารที่เป็นแคปซูลหุ้มอยู่นะครับ เขาเอาแบคทีเรียทั้งสองสายพันธุ์นี้นะครับฉีดลงไปในหนูนะครับโดยแบคทีเรียที่เป็นสายพันธุ์ R สายพันธุ์ R ตัวนี้เป็นแบคทีเรียที่ไม่มีแคปซูลหุ้มนะครับพอไม่มีแคปซูลหุ้ม เวลาฉีดเข้าไปในหนูปุ๊บ หนูก็เป็นปกตินะครับหนูก็เป็นปกติหนูก็สามารถต้านทานได้ไม่เกิดโรคปอดบวมนะครับ แต่ขอไข่เนี่ย เขาลองฉีดสายพันธุ์ S สายพันธุ์ S นี่ค่อนข้างแข็งแรงพอสมควรเพราะว่ามันมีแคปซูลนะครับมีแคปซูลหุ้ม นะครับหุ้ม ตัวมันไว้อยู่นะครับทำให้ ภายในร่างกายเนี่ยร่างกายของหนูเนี่ย สร้างสารเข้ามาต่อต้านและทำลายสายพันธุ์ S ได้ยากพอสมควรนะครับทำให้หนูผลที่ตามมาคือหนูตายนะครับพอฉีดสายพันธุ์ S ปุ๊บ หนูตาย นะครับ ต่อมานะครับภาพคอควายนะครับ ทีนี้เขาลองใช้ความร้อน นะครับ นำสายพันธุ์ S แล้วก็ทำให้ตายด้วยความร้อน นะปรากฏว่าพอทำให้ตายสายพันธุ์ S ตายด้วยความร้อนฉีดเข้าไปในหนูปุ๊บหนูก็ ปกติดีไม่ตายเพราะว่า สายพันธุ์ S นี้ถูกฆ่าให้ตายด้วยความร้อนไปแล้วนะครับ แต่ที่น่าสนใจนิดนึงคือในข้ององูนะครับงองูเนี่ยเขาเอา สายทั้งสองสายพันธุ์สายพันธุ์ R นะครับแล้วก็สายพันธุ์ S นะครับ ซึ่งสายพันธุ์ S เนี่ยจริงๆแล้วเขาฆ่าให้มันตายด้วยความร้อนไปแล้ว นะครับฆ่าให้สายพันธุ์ S ตายที่มันมีแคปซูลหุ้ม ให้มันตายนะครับมันตายไปแล้วแล้วก็เอามาใส่รวมกับ สายพันธุ์ R ที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับปกติแล้วโดยสายพันธุ์ R เนี่ยมันจะไม่เกิดทำให้เกิดโรคนะครับ เอามาใส่กับสายพันธุ์ที่ทำให้ตายแล้ว นะครับปรากฏว่า เอามาฉีดในหนูปรากฏว่าหนูตาย นะครับซึ่งน่าสงสัยมากเพราะว่าปกติแล้วสายพันธุ์ S เนี่ยมันตายไปแล้วใช่ไหมครับสายพันธุ์ R ยังคงอยู่แต่สายพันธุ์ R เนี่ยมันไม่ทำให้เกิดโรคแล้วอะไรที่ทำให้สายพันธุ์ R มีฤทธิ์ขึ้นมาแล้วทำให้หนูตายได้นะครับ ทีนี้นะครับมีการทดลองเพิ่มเติมต่อจากนั้นนะครับ มีนักวิทยาศาสตร์ชาวอเมริกัน3คนนะครับ ก็คือนะครับออสวอลด์ ที เอเวอรี่นะครับคอลินแมคลอยแล้วก็แมคคลินแมคคาทีนะครับ3คนนี้นะครับนำแบคทีเรียสายพันธุ์ S นะครับ มาฆ่าให้ตายด้วยความร้อนนะครับแล้วสกัดเอาสารจากแบคทีเรียสายพันธุ์ S แยกออกมาใส่ในหลอดทดลองทั้ง4หลอดนะแล้วก็เติมเอนไซม์ลงไปเติมเอนไซม์ลงไปซึ่งเอนไซม์ตัวนี้เป็นตัวย่อยที่สำคัญนะครับโดยในหลอดกอนะครับโดยในหลอดกอจะเติมเอนไซม์ ดูในรูปก็ได้นะครับในรูปภาพที่ 16-4 นะครับ ในหลอดกอทดลองในหลอดทดลองกอนะครับเติมเอนไซม์ที่ชื่อว่า RNase ลงไปนะครับ RNase ลงไป นะครับ ในหลอดทดลองขอเติมโปรตีเอสลงไปโปรตีเอสนะครับโปรตีนย่อยโปรตีนนะครับ แล้วก็ในหลอดคอควายนะครับเติมเอนไซม์ DNase ลงไปนะครับ DNase ลงไป ซึ่งเอนไซม์ DNase เนี่ยเป็นเอนไซม์ที่มีส่วนสำคัญที่ ในการทำลายสารพันธุกรรมหรือในการทำลาย DNA นั่นเองนะครับแล้วก็ หลอดทดลองงอคือเติมแค่สายพันธุ์แบคทีเรีย R เฉยๆนะครับ เติมแค่สายพันธุ์แบคทีเรีย R ซึ่ง ไม่ได้เติมเอนไซม์อะไรลงไปเลยนะครับจะเห็นว่า4หลอดกขคงนะครับกขคง มีการเติมเอนไซม์ลงไปนะครับไอ้หลอดก หลอดขอ และหลอดคอนะครับ ทั้ง4หลอดมีการเติมแบคทีเรียสายพันธุ์ R ลงไปนะครับ สายพันธุ์ R ลงไป แล้วก็มีการนำเอาสารสกัดจากสายพันธุ์ S ที่ทำให้ตายด้วยความร้อน ใส่ลงไปด้วยนะครับสายพันธุ์ S ก็อยู่ในนั้นด้วยนะครับ ทีนี้มาดูผลการทดลองนะครับผลการทดลอง ในหลอดกอผลการทดลองที่เห็นก็คือ พบแบคทีเรียสายพันธุ์ S พบแบคทีเรียสายพันธุ์ S แสดงว่า สารจาก แบคทีเรียสายพันธุ์ S เนี่ย มันเข้าไปอยู่ใน แบคทีเรียสายพันธุ์ R นะครับแล้วก็เหนี่ยวนำให้มีการ ฟอร์มตัวขึ้นมาใหม่กลายเป็นสายพันธุ์ S นะครับกลายเป็นสายพันธุ์ S เพราะฉะนั้น ไอเอนไซม์ RNase ที่เติมเนี่ย มันไม่ได้มีส่วน ทำลาย สารพันธุกรรมไม่มีส่วนทำลายสารที่มาจาก สายพันธุ์ S เลยนะครับ หลอดขอไข่นะครับเขาเติมโปรตีเอสลงไปแต่ผลที่เกิดขึ้นคือก็ยังพบแบคทีเรียสายพันธุ์ S อยู่นะครับยังพบแบคทีเรียสายพันธุ์ S อยู่นะครับแสดงว่า โปรตีเอสไม่สามารถทำลายสารที่มาจาก แบคทีเรียสายพันธุ์ S ได้ นะครับโปรตีเอสไม่สามารถทำลายสารที่มาจาก สายพันธุ์ S ได้ดังนั้น สายพันธุ์ S จึงสารที่มาจากสายพันธุ์ S จึงไม่น่าจะใช่โปรตีนนะครับเพราะว่าถ้าเป็นโปรตีน มันก็อาจจะถูกทำลายโดยโปรตีนโดยเอนไซม์โปรตีเอสไปแล้ว นะครับ มาดูหลอดคอควายนะครับหลอดคอควายเติมเอนไซม์ DNase นะครับ DNase เติมเอนไซม์ DNase ลงไป แต่ผลก็คือเราไม่พบแบคทีเรียสายพันธุ์ S อยู่เลยแต่พบสายพันธุ์ R ซึ่งสายพันธุ์ R ไม่ทำให้เกิดโรคนะครับ ซึ่งน่าแปลกใจเพราะว่า นั่นแสดงให้เห็นว่าไอเอนไซม์ DNase หรือเอนไซม์ที่ย่อยสลาย DNA นี่แหละมันเป็นตัวที่ ไปย่อยสารที่มาจากสายพันธุ์ S ด้วย นะครับไปย่อยสารที่มาจากสายพันธุ์ S ด้วยดังนั้น เขาจึงได้คำตอบว่า สารสายพันธุ์ S นะครับสารเคมีจากสายพันธุ์ S ที่ส่งผ่าน สายพันธุ์ R มาเนี่ยน่าจะเป็นสารพันธุกรรมน่าจะเป็นสาร DNA นะครับน่าจะเป็นสาร DNA นะ ส่วนหลอดงอก็เป็นสายพันธุ์ S โดยปกตินะครับเป็นหลอดควบคุมโดยปกตินะครับ ดังนั้น ผลการทดลองของ เอเวอรี่นะครับและคณะนะครับเป็นจุดสำคัญที่ทำให้นำไปสู่ข้อสรุปที่ว่ายีนหรือสารพันธุกรรมนะครับ ซึ่งทำหน้าที่ถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตไปสู่รุ่นต่อไปนั้นเป็นสารชีวโมเลกุลขนาดใหญ่นะครับ ที่มีชื่อว่า DNA นั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนั้นเราเรียกว่า เมนเดลยังไม่ทราบนะครับเมนเดลเรียกว่า factor นั่นเองนะครับ